แม่ก็เอาข้าวมาให้พวกเด็กๆนะคะ นี่ไอ้ดำตัวนี้แหละ แม่รู้แล้วว่าทำไมมันถึงได้เป็นแผลเพราะมันกัดกันกับไอ้ดำนู้น นู่นไอ้ดำที่ นะคะ ก็ยังชั่วขึ้นแล้วนะ เอามาเร็วเธอ ไอ้แต้ม นะคะกินนะลูกกินนะดำ แผลแห้งลงนะคะ เอาลูกกินนะลูกกินนะ กินเร็วกินเร็วกินเร็ว กินเร็ว มันคงจะกัดกันนะคะ มันถึงได้เป็นแผลเหวอะหวะ ที่คอทั้งคู่ ก็คือดีขึ้นสัก 30% ละค่ะ กินแต่กินแต่ลูกกินกิน เข้าใกล้ไม่ได้เลยเนี่ย คงจะไปกัดกันกับไอ้ตัวนู้นนะคะกับไอ้สีตานู่นน่ะ ไอ้นู่นก็ท่าทางร้ายไม่เบา ไอ้นู่นก็คอเวอะหวะเหมือนกัน ตรงนี้เป็นบ้านร้างนะคะ กินเร็วกินเร็วไม่ต้องไปชิงข้าวหลาวตา ถ้าจะไปชิงเพื่อนหลาวเห็นไหมไปกินไปของตัวเองนั่นเขาแบ่งให้คนกองคนกองก็ยังไปชิงกันแล้วเดี๋ยวไปรบกันแล้ว แม่ซื้อไอ้นั้นนะคะยาทีซีไมซินนะ ผสม ลงในคอไก่สับให้เขาสับแบบละเอียดเลยแล้วก็ ใช้ทีซีไมซิน1แคปซูล ผสมลงไป รู้แล้วค่ะว่ามันไม่ใช่ยาของหมานะแต่แบบว่า คือ ไม่รู้จะเอายาอะไรให้มันกินไง แล้วทีซีไมซินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะคะถึงมันจะแรงไปสักหน่อยแต่ว่าด้วยน้ำหนักตัวของหมาเท่านี้คือโอเคละค่ะไม่ถึงกับขั้นว่าจะอันตรายเนาะแล้วแผลมันก็แห้งลงอ่ะ บางวันก็ได้กินนะยาบางวันก็ไม่ได้กินเพราะบางทีมาก็ไม่เจอมันไง คือก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไปทั่วนะคะ เหมือนวันนี้ก็ไม่คิดว่าจะเจออ่ะก็เจอพอเจอก็ไม่มียาให้กิน มึงกี่กองแหละอีดำฮะ นะ เพื่อนได้ผักกินแล้ว ไอ้นี่ก็เหมือนกัน